ปัสสาวะเล็ด
ค่ะ
ถือว่าเป็นอาการหนึ่งของการมีมดลูกต่ำไหมคะคุณหมอ
เอ่อ เวลากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันหย่อนนะคะ มันจะทำให้ปกติเนี่ยกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอย่างที่บอกมันจะมีในเรื่องของ เอ่อ ขึงเนาะ ขึงตัวมดลูกเนาะมดลูกปากมดลูก
ค่ะค่ะค่ะ
มดลูกใช่ไหมคะ แล้วก็มีท่อปัสสาวะด้วยนะ แล้วก็มีในเรื่องของ เอ่อ ท่อ เอ่อ รูก้น เอ่อ รูขับถ่ายอะค่ะ เป็นทางเดินอาหารเนาะ ที่เป็นขับถ่ายเนาะ อืม เพราะฉะนั้นมันจะมีสามรูก็คือเป็นรูฉี่นะ รูฉี่ใช่ไหม ก็เป็นท่อปัสสาวะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น อ่า ช่องคลอดใช่ไหมคะ อ่า เรามดลูกเนาะ แล้วก็เป็นตัวรูถ่ายนะคะ เป็นตัวก้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันหย่อนนะคะ มันก็จะทำให้มีในเรื่องของ เอ่อ ไอจามปัสสาวะเล็ดพวกนี้ได้เหมือนกัน จากเดิมที่เราไอแล้วมันกล้ามเนื้อมันแข็งแรงดี มันขึงได้ดีอ่ะ มันจะทำให้ไม่มีไอจามปัส ไม่มีปัสสาวะเล็ดออกมา แต่เมื่อไหร่ก็คือ เมื่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่กล้ามเนื้อมันแบบหย่อนนะคะ มันก็จะทำให้เวลาไอปุ๊บอะ มันปิดไม่ได้ มันปิดได้ไม่ดีเนาะ เอาอธิบายง่ายๆ เออ มันก็ทำให้มีปัสสาวะเล็ดออกมาได้
ค่ะ
ก็คือเป็นหนึ่งสาเหตุ เป็นหนึ่งอาการที่บ่งบอกว่า เออ เราเริ่มมีกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่มันหย่อนคล้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอาการพวกนี้ค่ะ
อืม
ก็ไปพบคุณหมอสูอยู่แล้วอะค่ะ ก็แจ้งได้เลยนะ มันก็จะมีวิธีการ อ่า ก็จะมีการขมิบใช่ไหมคะ การขมิบที่
อา
ขมิบเองได้ง่ายๆนะ สามารถที่จะแบบว่า search ดูก็ได้วิธีการขมิบเนาะของ
ค่ะ
เอ่อ ของ YouTube ใช่ไหม ของชูรักชูรสใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะขมิบได้ง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าต้องทำสม่ำเสมอเหมือนการออกกำลังกายนะคะอันนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อ
<chuckles> ต้องมีวินัย <chuckles>
ใช่ ทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเราแข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราแบบ เอ่อ ไม่ได้ เอ่อ ไม่มีความสม่ำเสมอในการขมิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเทคโนโลยีเนาะที่ช่วยนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ นั่งเก้าอี้ที่ เอ่อช่วยในการขมิบอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็
อาโอ้สะดวกสบายจริง
นั่งใช่ สะดวกสบายขึ้น สามสิบ นาทีเทียบเท่ากับการขมิบเป็นหมื่นๆครั้งนะ หรือว่าเป็น เอ่อ เป็นการใช้เครื่องต่างๆค่ะที่กระชับเข้าไปในช่องคลอดในกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองดูว่าเรา เอ่อ เป็นทางเลือกแล้วกันนะ เป็นทางเลือกนะที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลก็สามารถมาดูแลได้ค่ะ
อา
รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร